โหสิกรรมให้
อ่ะ ปิดท้ายครับผู้ชมครับไม่น่าเชื่อ เรานี่กลายเป็นจุดที่คนญี่ปุ่น มาตั้งแก๊งหลอกคนญี่ปุ่นด้วยกัน เป็น call center
ค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเราเลย
ค่ะ
ก็คือ มีคนญี่ปุ่นซึ่งมาเป็นพนักงาน operator call center หลอกคนญี่ปุ่น หลบหนีออกมา แล้วมาแจ้งเจ้าหน้าที่สถานทูตสถานทูตประสานตำรวจเข้าไปช่วยน้องไบรท์
ค่ะ
เป็นบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน เลิศอุบลบางเขนกทม เป็นนายยูกิผมแค่นี้ก็แล้วกัน คนญี่ปุ่น ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ที่บ้านหลังนี้หลังจากถูกหลอกให้มาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เพื่อโทรศัพท์กลับไปหลอกชาวญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ
แล้วเขาบอกเขาไม่เต็มใจ
ยูกิก็เลยหนีออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วมาขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็เลยมีการประสานมาที่ตำรวจเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับคันนายาวท่านผู้กำกับ เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้พบญี่ปุ่น5คนเลย
นายคาวาวตะนายฮิโรตะนายนารามูระนายโทโมนารินายซูซูกิอยู่ในบ้านหลังนี้5คนก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีค่ะ
ท่านผู้ชม มันก็ไม่น่าเชื่อนะ เราก็กลายเป็นจุดที่ <laughs> เดี๋ยวต่อไปทางการญี่ปุ่นเขาจะขอความร่วมมือเรานะน้องไบร์ท
ค่ะ
เหมือนกับเวลาเราไปขอความร่วมมือทางการกัมพูชา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าต้องมาทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
โอ้ 6:40 น.ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ